ใครมีมะกรูดใครมีมะกรูด
แรกมะนาว โอ้เปิดแบบไทยๆกันเลยวันนี้ฮะสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
โอ้ย
Live at G ครับรายการสดของคนรักดนตรีออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มครับโดยในวันนี้ฮะผมเคนวงซีลรับหน้าที่พิธีกรและพิธีกรวีเจเซเลบขาประจำของเราคือ
สวัสดีครับผมป๊อกวง ZEAL ครับ
อ่าโหยวันนี้
วันนี้ไม่ต้องสืบเลยถ้าเล่นไทยๆอย่างนี้
ครับผม
เทศกาลอะไรพี่รู้ไหมฮะ
เอ่อเป็นคริสต์มาส
ถูกต้องครับ
ใช่
ไอ้บ้าสงกรานต์ชัดๆเลย
อ๋อเออ
แล้วก็วันนี้วันที่เท่าไหร่พี่รู้ไหม
วันนี้ไม่รู้ไม่ได้ดูปฏิทิน
นั่นน่ะดิไม่ได้ถาม
เราพี่ไม่รู้ถามมาหน่อย
วันนี้วันที่สิบหก
อ่าวันที่สิบหกนะครับเอาวันนี้เป็นเทป
ซึ่งวันนี้เป็นเทป เป็นเทปนะฮะต้องบอกก่อนว่าเป็นเทป
ซึ่งตามจริงเนี่ยวันที่สิบหกตอนเนี้ยตอนที่ทุกคนดูอยู่เนี่ยเราอาจจะสร้างความบันเทิงอยู่ที่ไหน
เขากำลัง ที่ใดที่หนึ่ง
ในประเทศนี้นะฮะ
หรืออาจจะมีใครสักคนกำลังเดินทางกลับมาเพื่อเตรียมตัวไปทำงาน
อ่าใช่ใช่
อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครที่กำลังเดินทางกลับนะครับให้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะฮะ
ถูกต้องครับ
อย่าดื่มเมาแล้วขับก็แล้วกัน
อืมแล้วที่สำคัญไม่ใช่แค่ดื่มเมานะบางทีเราเที่ยวสนุกสนานแล้วเราเพลีย
ครับ
เราคิดว่าเอ้ยเราไหวไม่เป็นไรผมว่าบางทีการที่ไหวเนี่ยบางคนอ่ะวูบไปเลยตอนไหนไม่รู้ตัวไงส่วนใหญ่ที่เขาไปเนี่ยเขาไม่รู้ตัวนะเขาคิดว่าตัวเองไหวทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้น
อ่า ครับ จะมีใครรู้ตัวว่าจะไปล่ะ
ใช่ไม่มีทาง <laughs> ไม่มีทางเพราะฉะนั้นครับผมเชื่อว่าลองจอดแวะพักนอนหน่อยแล้วตื่นขึ้นมาแต่ถ้าฝืนขับแล้วก็อาจจะหลับแล้วไม่ตื่นอีกเลย
อ่า คือเสียเวลาสองสามชั่วโมง่ดีกว่าเสียเวลาไปเลย
ใช แป๊บเดียว <laughs> แล้วไม่ได้ตื่นอีกเลย
เสียเวลาไปเลยอ่ะ
เอออ่ะก็ลองเอาไปเป็น
ก็เลยเอานะครับ
ข้อคิดระวังดูแล้วกันนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ฮะช่องช่องทางการติดต่อเราอยู่เหมือนเดิม
นะครับ เหมือนเดิม
ใช่เพราะว่าเราต้องบอกว่าเรามีทีมงานครับที่เสียสละผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมานั่ง standby เพื่อเปิดเทปให้ทุกคนดูแล้วคอย
พูดแล้วน้ำตาจะไหล
โอ้โหสุดยอดต้องชมครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาไล่เราออกครับพี่
ครับโอ้ยน้ำตาจะไหลน้ำตาไหล
<laughs> เขาเป็นคนที่เสียสละนะฮะผลัดเปลี่ยนกันมาเฝ้าเฝ้าเฝ้าแล้วก็คอยเปิดเทปให้เราแล้วคอยดู
เปิดเทปให้นะฮะ
เอส เอ็ม เอส เพื่อที่จะแจกรางวัลให้กับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้น เอส เอ็ม เอส นะฮะยังส่งกันมาได้เหมือนเดิมนะครับที่
ครับผม
สี่หกสี่สองแปดแปดแปด นะครับหรือจะโทรมาพูดคุย
นะครับผม ก็ลองถ้าอยากจีบโอเปอเรเตอร์ของเราก็เบอร์เดิมนะฮะศูนย์
ก็ลองดู ก็ลองดูนะฮะ
สอง หก ห้า แปด สอง แปด แปดถึงเก้า
นะครับได้หมดนะครับ
ครับผมแต่ว่าอันนี้ยังชัวร์แน่นอนมีคนช่วยดูแน่นอน Facebook ครับ
อะไร อ๋อ Facebook อ๋อตอนนี้ตลอดเวลา
ใช่ facebook dot com slash gmmmusic ครับแล้วก็ชมสดๆยังได้เหมือนเดิมนะฮะทางทางเว็บไซต์นะครับ
ยังได้เหมือนเดิม อ่าครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท gmmmusic dot com slash live ครับ
นะครับก็มีของรางวัลเมื่อกี้ที่พี่เคนบอกก็เป็นเสื้อ
อ๋อใช่ใช่ใช่เสื้อเสื้อตัวนี้ทำยังไงจะได้ดีล่ะครับพี่ป๊อกเอา topic พี่ป๊อกตั้งแล้วกัน
มันจะ จะมี topic ดีกว่าง่ายๆวันนี้ topic ง่ายๆประสบการณ์เจ๋งๆในวันสงกรานต์คุณคืออะไร
ครับ โอ้ง่ายเลยเพราะว่าผ่านมาแล้วผมว่าไลฟ์
มันน่าจะมีไม่ปีนี้ก็ปีที่แล้วอะ
เออใช่
นอกจากว่าน้องเพิ่งเกิดมาวันนี้อะ
<laughs> ถ้างั้นเขาคงฟังพี่ไม่ออกหรอกครับ
เออหรือว่าเพิ่งไม่ครบเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าอ่า
เอาเป็นว่าประสบการณ์เจ๋งๆกันแล้วกัน
เออใช่เพราะปีนี้ก็ถือว่าผ่านมาแล้วถูกไหมเพราะมันวันที่สิบหกแล้วสิบสาม
ใช่ครับ
สิบสี่เนี่ยจะซัดกันมาเต็มเหนียว
น่าจะมี
นะฮะก็ลองมาเล่าให้ฟังกันหน่อยประสบการณ์ใครเจ๋งนะครับโดนใจรับไปเลยครับเสื้อ GMM Music พร้อมลายเซ็นวิธีการก็ไม่ยากฮะเล่าประสบการณ์ของคุณนะครับอุ้ย
ใช่ครับ
โทษครับเล่าเล่าประสบการณ์ของคุณนะฮะแล้วก็ส่งพิมพ์นะฮะส่งมาที่
เอส เอ็ม เอส
สี่ หก สี่ สอง แปด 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 ครับผม
นั่นแหละฮะ
ข้อความไหนโดนใจก็รับไปเลยเสื้อครับ
รับไปเลยแล้วอ่างี้เธอพูดถึงประสบการณ์พี่มีเจ๋งๆนะ
พี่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 สิผม
อ่า
โอ้งงไปหมดแล้ว
พี่อ่ะ พี่มีเจ๋งๆอ่ะ
ผมเหรอครับที่เจ๋งๆสนุกสนุกก็เคยไปเล่นที่เชียงใหม่ครับ
อ่า
อันนั้นสนุกมากคือทุกคนแบบเล่นกันทั้งถนนทั้งสายที่เป็นคูเมืองแล้วแบบโอ้โหทุกคนเฮฮาสนุกสนานน่ารักใจเย็นน่ารักอะต้องบอกน่ารักมากจริงๆอ่ะเล่นสนุกอะครับ
แต่แต่แต่เชียงใหม่เขาขึ้นชื่อนะ ผู้หญิงน่ารัก
อ่ะ อันนี้ confirm
ไปเขาเล่นสนุกอยู่แล้วแต่ว่าเขาเล่นกันแบบน่ารักไงคือเขาแบบไม่ค่อยมีแบบอะไรที่มันจะทำให้เกิดปัญหา
อ่า อืมหรือเราไม่ได้อยู่ในโซนปัญหาก็ไม่รู้เนาะ
เพราะ ถ้าอยู่คงไม่น่าจะมาพูดคุยกันวันนี้ละนะฮะ
<laughs> ถ้าอยู่นะไม่น่าจะ น่าจะแข็งขาดกันไปหมดแล้ว
น่าจะไปร้อยส่วนของผมเนี่ยนะมี
อ่าพี่มีเล่นที่ไหนครับ
ตอนสมัยมัธยมต้นมันเริ่มเที่ยวได้ใหม่
เฮ้ยกำลังฮอตเลย
ๆเพิ่งเริ่มออกมาจากแถวฝั่งธนเลยอะ
โอ้ยรถถังฝั่งธน
โห โห ผมมาเที่ยวนี่พี่รู้จักฟรีบัสไหมนะก่อนอ๋อ
โอ้ ตอนอยู่มัธยมพี่พี่ฟรีบัสเหรอครับพี่กฎหมายป่ะฮะ
แล้ว ตอนตอนนั้นมันยังไม่มีอะไรมากมายเออมันก็ยังแบบพอมามาเที่ยวได้ไม่ใช่มัธยมก็เกินมาถามปลายอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อยังไม่มีไม่มี อ๋อ้ มปลาย
ผมจำได้สงกรานต์
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมปลายไม่ใช่มัธยมเหรอ <laughs> มัธยมปลายพี่
เออ เออมัธยมปลาย
ครับผม
เอออันนี้นี่ผมทึ่งมากเลยนะเหมือนออกมาจากบ้านนอกเลยนะ
ครับผม
เที่ยววันสงกรานต์เข้าไปถึงก็สาดน้ำกันในเทคเลยอะ
ครับ โอ้โห
แล้วน้ำแบบเป็นอย่างนี้เลยอะผมก็เฮ้ยไฟมันไม่ดูดเลยข้างบนมันก็เล่นกัน
เจิงขึ้นมาเลย เออ อ่า
อ๋อผมเพิ่งรู้ว่าเขากันได้
อ๋อ
แต่ครั้งนั้นผมสนุกมากเลยคือเรารู้สึกว่าเฮ้ย
ประทับใจไม่เคยเข้ามา
เออแล้วผมก็ไปเอาน้ำในห้องน้ำมาลาดกันแบบสนุกสนานเลยอ่ะแบบเราเอาเราไม่มีตังค์นะเรามีนิดเดียวอ่ะ
อ่า ไม่ไปสั่งน้ำคงน้ำแข็งไม่มีสั่งน้ำเปล่าไม่มี
ไม่สั่งน้อยเราวิ่งเลยเปิ้งน้ำบอกเข้าห้องน้ำเลยตักพอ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 มาสาดผมเหมือนโน้ยสนุกสนานโคตรมีความสุขเลยฮะ ใครโดนผมสาดไม่รู้ว่ามีเนื้อติดด้วยวะนะ
เฮ้ย อย่าไปทำอย่างนี้ไม่เอาถ้าเกิดเราจะใส่กันขอเป็นน้ำสะอาดสะอาดดีกว่าครับ
น้ำสะอาดแต่ตอนนั้นน้ำสะอาดนะ
เอาเหรอ
ผมมั่นใจเพราะผมยังไม่ได้ทำอะไร
แต่พี่ไปกดมาจากไหนชักโครก
จากก๊อกจากก๊อกจากก๊อกไอ้ได้ไอ้ได้เกลียด
อ๋อจากก๊อก อ๋อจากก๊อกไม่มีเนื้อติดหรอกไม่เป็นไร
อ่าสนุกดีสนุกดีสนุกดี
อ่าก็ลองดูนะครับส่วนตอนนี้ฮะเดี๋ยวเรามีช่วงที่หลายๆคนกำลังรอคอย
ครับ
นั่นคือช่วง Music Guru อ่า Music Guru โดยผู้รู้ตัวจริงครับผมกลัวอีกตรงคำหลังเนี่ยแหละ
ตัวจริง ตัวตัวจริง ผู้รู้ตัวจริง
อ่า
ตัวจริงตัวจังเลยตัวนี้แหละ
<laughs> ตัวจังเลย
ตัวนี้เลยอะไรฮะ
ตัวจังเลยเนี่ย
เอาของใครก่อนก็แล้วกันเอาของพี่ก่อนไหมให้เคลียร์ให้เคลียร์ไปเลย
อ่า ของผมเหรอ ของผมมีเดี๋ยวนะน้องก็ถามบอกว่าแนะนำแบบฝึกหัดข้อมือที่หลังจากทำซิงเกิลแล้ว double แล้วสามพยางค์แล้ว paradiddle แล้วให้หน่อยครับว่ามีอะไรอีก
อ๋อก็คือหลังจาก basic ต่างๆที่พี่เคนเคยบอกไปแล้วเนี่ย
อ่า ครับ ยังมีอะไรอีก
เรียกขั้น advance ขึ้นไปอีกหน่อยมันจะมีอะไรบ้าง
ผมว่ามันมีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจซึ่งอันนี้ยากเหมือนกันครับ
เขาเรียกว่า
เขาเรียกว่า flam
ฟลามิงโก้เหรอ
ไม่ใช่มันฟลามิงโก
อ๋อ
อันนี้ flam flam คือการตีที่ปกติเราจะตีออกมาถ้าอย่างเงี้ยคือพร้อมกัน แต่ flam เนี่ยมันจะลงไม่พร้อมกันนิดนึง
ปึ๊บ ถ้าแบบมันคือ
ก็คือถ้าเราลงถ้าเราลงเน้นมือขวาเนี่ยมือซ้ายก็จะเป็นตัวรอง
ปะปะ คือลงตามกัน
ใช่ลงตามกัน แต่ถ้าลงเป็นเน้นมือซ้ายเราก็จะมือขวาก็จะลงก่อน
อ่าฮะ
ซึ่งอันนี้ยากพอสมควรครับเราก็จะฝึกคล้ายๆกับ basic ของทุกอันนะฮะก็คือเราก็จะเน้นตัวที่หนึ่งเป็นจำนวนหนึ่งห้องตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ทุกอย่างอย่างละหนึ่งห้องดังนี้ครับ
อ่า ตัวที่หนึ่ง
อ่าอันนี้ครบหนึ่งชุด
อ่าฮะ
ครับผมเราก็จะฝึกประมาณนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยเวลาตีแล้วจะแบบ เอ๊ะบางทีมันพร้อมกันไม่มันต้องมีสำเนียงของมันที่มัน
พระพระมันจะลงพระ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 
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ดูเหมือนง่ายยิ่งยากมากผมยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
แต่ว่ามันเป็นมันเป็นหนึ่งอันที่มันจะทำให้เกิดสำเนียงบางสำเนียงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเวลาตี snare โปรปรุงปรุงเวลาตีบนทอมอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่แล้วเวลาตีตีไล่
ตุกตุกตุกพระพระถึงพระพระอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อะไรอย่างนี้มันคือต้องฝึกนิดหนึ่งอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สำคัญแล้วก็สร้างสีสันให้กับการตีกลองได้ครับ
ครับผม
ลองเอาไปฝึกดูครับง่ายๆเบื้องต้นก่อนจริงๆมันมีรายละเอียดเยอะกว่านี้เรื่องของ flam ก็ติดตามได้ใน ZEAL Channel เช่นกันเดี๋ยว ZEAL Channel เขามีรายละเอียดพวกนี้อยู่ครับ
ส่วนผมมีนี่มาครับพี่พี่เคนครับพอดีผมคนตีกลองดัง
ครับ
เล่นทุกทีพอมันแล้วมัน
โอ้ดีดิไม่ต้องโปรโมทเลย
ไม่ใช่ดังแบบนั้นคือดังลั่น
อ๋อ
ครับ เล่นทุกทีพอมันแล้วมันบังคับบังคับไม่อยู่เลยพี่เคนพอมีวิธีควบคุมน้ำหนักมือไหมครับ
เออ นึกว่าจะไม่ช่วยซะแล้ว อืม
เรื่องการตีดัง
ก็เป็นเรื่องของการฝึก dynamic
dynamic
นะครับก็คือเราก็ต้องมีการฝึกทั้งเบาและก็ดังไปด้วยนะฮะก็
ดัง
basic อันเดิมครับพวกตัวดำเขมรหนึ่งชั้นเขมรสองชั้นอย่างเช่นถ้าเกิดเรามีเล่นเขมรสองชั้นนี้ครับเราก็ต้องมีตั้งแต่
อ่าค่อยๆดังไป เบาไป
อะไรอย่างนี้บางทีบางทีพอตีอย่างนี้เยอะๆปุ๊บมันตีอย่างนี้ไม่ได้
อ่า
อะไรอย่างนั้นครับก็คือต้องฝึกอย่างน้อยก็สามเลเวลอ่ะสาม dynamic ก็คือระหว่างเบากลางแล้วก็ดังขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ
ดัง นะครับก็ลองลองไปฝึกดูนะฮะการจัด dynamic เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันเนอะ
ครับ
คือบางทีไม่มันไม่ใช่แค่มือ บางทีพอเราอยู่บนกลองนะ
ครับ ครับ
มันเหมือนมันก็ต้องจัด dynamic บนกลองทั้งหมด
ใช่ทั้งมือทั้งขาอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ว่า hi-hat ดังลั่นเลย
อ่า
แซงแซงปะตุ้มตำแซงแซงแซงปะตุ้มตำอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ไม่ถูกต้อง
อ่า ก็คือจัด balance ของของชุดกลอง
ชุดกลองให้ดีแล้วก็ฟังตีมาให้มันดูเพราะส่งอะไรให้มันดูโอเคนะครับ
ครับ ครับ ซึ่ง dynamic นี้ก็ช่วยส่งเสริมในเรื่องของอารมณ์บางทีแบบ
ใช่
มันบิวทำทำให้จุดปลายรู้สึก peak ได้
หรือ
เช่นแบบ
หรือไม่
แต่ถ้าเกิดเรามาอย่างนี้เลย
หรือไม่ลองคิดง่ายๆนะพอเราขึ้นเพลงอะเราเล่นดังเลยเพท่อนเอพังพังพังตัวตัวพอท่อนฮุกเราเล่นเบาๆเลยแช่มแช่ม
มันก็จะ peak มาเลย ครับ มันก็จะงงแหละมันจะงงนิดหน่อย
งงเลยนะ แต่แต่เนื้อหาเขาไปแล้วนะเออมันไม่ได้มันมันต้องเล่น dynamic หน่อย
อ่า ในวันที่ฝัน ป้าถึง
แล้วพอถึงท่อนเอมาเขาเพิ่งแค่เล่าเรื่องเองอะแล้วก็ลองลองดู
โอ้โหสนั่นสะใจมันจะกลับไปนิดเลย
ไม่ได้ลองดูเพราะว่าจริงๆเรื่อง dynamic เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของ
อารมณ์
อารมณ์ของเพลงในนั้นด้วยนะครับ
ครับ
ผมว่าลองลองไปฝึกดู
ก็ ถ้าถ้าถ้าทำได้มันก็จะช่วยเพิ่มเรื่องของอารมณ์เพลงขึ้นมานะครับถ้าทำไม่ได้มันจะเป็นอารมณ์ขึ้น
สำคัญสำคัญทีเดียว สุด สุด
นะ
เป็นอารมณ์เสีย
เออ
ส่วนอันนี้พี่ครับผมเล่นกีตาร์เบสคีย์บอร์ดและเครื่องดนตรีอีกหลายหลายเครื่องได้ระดับหนึ่ง
ครับ
แต่ผมอ่านโน้ตสากลไม่เป็นอาศัยจากการฟังและเทียบเสียงเทียบโน้ตเอาอยากรู้ว่าจำเป็นต้องอ่านโน้ตสากลเป็นไหม
ครับ
จะต้องฝึกยังไงถึงจะอ่านเป็นและมันสำคัญมากไหม
ครับ
เรื่องนี้ขอบอกได้เลยว่าถ้าถามผม
อืม
จริงๆแล้วมันสำคัญนะ
ครับ
เพราะว่าเหมือนกับเราอ่านหนังสือเนี่ย
ใช่ครับ
มันเป็นอะไรที่เรามันมัน
มันทำให้สื่อสารกันง่าย
สื่อสารเหมือนกันตรงกัน
อืมแต่ถามว่าคนที่ไม่อ่านหนังสือพูดได้ไหมพูดได้
ยัง พูดได้
แต่การรับรู้ความรู้เนี่ยถ้าไม่อ่านหนังสือเราก็ต้องรับจากการฟังอย่างเดียว
มันก็จะมันก็จะยากไปอีก step
แล้วถ้ามีหนังสือเป็นตั้ง เราก็จะไม่รู้แล้ว
มันก็จะยากไปอีก step การที่จะไปค้นหาข้อมูลหรือการที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยมันก็จะยากขึ้นไปอีก step หนึ่งไง
อืม มันจะแคบลง ครับผม
เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เรื่องโน้ตดนตรีสากลมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญพอสมควรถ้าเรารู้ไว้
อืม ครับ
เช่นตัวดำตัวขาวตัวกลมเขบ็ตหนึ่งชั้นเขบ็ตสองชั้นบาร์ห้องเป็นยังไง
ครับ
ตาม signature เป็นยังไงมันควรจะรู้เพื่อที่สมมุติเวลาเราเล่นกับวงใหญ่ๆ
ครับ สื่อสารได้
ปึ้งเอาโน้ตมาตั้งกลางไว้ป้องอ่ะเล่นห้องที่แปดนะ
ครับ
อ่ะห้องที่แปดคืออะไร
อะไรวะเปิดใหญ่เลยเปิดประตูโครมโครมโครมไม่ใช่ฮะ
เออ ไม่ใช่ให้เดินไปเล่นที่ห้องที่แปดแต่หมายถึงในนี้มัน้ก็จะมีห้องโน้ตอ่ะไปดูที่ห้องที่แปดนะ
<laughs> โอ ห้องอ่า อ่า
อ่ะโน้ตตัวที่สามตัว
ครับ
C
ครับ
โน้ตตัว C
โอ้โหวิ่งหากันใหญ่เลยไม่ใช
อะไรอ่ย่างเงี้ยคือมันต้องรู้ไว้เป็น
ครับเหมือนถ้าภาษากฎหมายก็จะเป็นวรรคที่เจ็ดบรรทัดที่สองตัวอะไรเงี้ยอ่ามันก็จะทำให้รู้ว่าอยู่ตรงไหน
เป็นพื้นฐาน สอง ห้อง อะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามผมมีความจำเป็นครับใจเย็นๆค่อยๆไปศึกษามีหนังสือมากมายที่สอนเกี่ยวกับเรื่องโน้ตดนตรี
ครับ
ไปหาซื้อแล้วค่อยๆศึกษาไป มันก็จะเริ่มตั้งแต่โน้ตตัวดำคาเบตหนึ่งชั้นคาเบตสองชั้น
ครับ
อะไรพวกนี้ครับค่อยๆไป
อืม
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
ใช่ ผมก็ว่ามันจำเป็นครับ
และจะ และจะทำให้พัฒนาขึ้น
ถูก และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ นอกจากที่ใช้ในการสื่อสารแล้ว ที่สำคัญเลยคือทำให้จดบันทึกได้ครับ
อ่า อันนี้ก็สำคัญมาก
สามารถสามารถเก็บแล้วจดบันทึกได้ ถ้าเราจดไม่เป็น อ่าทำไงล่ะเนี่ย เหมือนเขียนหนังสือไม่เป็น เฮ้ย แล้วนึกอะไรได้ขึ้นมา แล้วโน้ตไงวาดเป็นรูป
ใช่ใช่
สมัยก่อนก็วาดเป็นรูป ตอนนี้นึกถึงพระอาทิตย์กลมๆมาอย่างนี้มันก็เราไปให้คนอื่นดู คนอื่นคิดว่าเป็นพระจันทร์ มันก็ตีความไปคนละเรื่องแล้ว
ใช่ใช่
นะฮะทีนี้ถ้าเราเขียนหนังสือเป็น เราก็สามารถจดบันทึกในสิ่งที่เราคิดได้ เหมือนกันครับในทางดนตรี ก็ถ้าเราจดโน้ตเป็น มันก็สามารถบันทึกสิ่งที่เราคิดได้เช่นกัน
ใช่ครับ
ครับผมก็เอาไปลองดูฮะ ไม่ยากครับ ถ้าเรียนภาษาคนได้ภาษาดนตรีก็ไม่ยากเหมือนกัน
โอ้ง่ายฮะง่ายมีน้อยไม่ยะไม่เยอะส่วนใครอยากรู้เรื่องอะไรก็ส่งกันคำถามมันเข้ามาได้อีกนะฮะนอก
ครับผม ยังส่งกันเข้ามาได้เรื่อยๆครับ
นอกจากเราสองคนก็ยังมีอีกหลายกูรู
โอ้มีขุนพลอีกเยอะ
คุณพลอีกเยอะที่จะสามารถตอบคำถามและให้ข้อคิดดีๆได้นะครับ
ครับผม ครับผม
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี